เอาละครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นกินมาม่านะครับ ก็วันนี้นะครับมาอยู่ในเกมมาจองเวอีกแล้วนะครับเส้นทางของมาจองนะครับ ภาคหนึ่งเหมือนเดิมนะครับก็วันนั้นลงภาค2ไปก็ได้อยู่นะครับแต่มันก็ สู้ภาคหนึ่งเราไม่ได้หรอกนะครับอ่ะผมขอเริ่มต้นที่เบ็ด100 บาทแล้วกันนะครับ ก็รับชมนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับสนุกสนานนะครับไม่แนะนำให้เล่นตาม อ่ะ ลองเปิดไปก่อน50หมุนนะครับโอ้มีตัวจ่ายด้วย
五条。
สวยงาม450ครับ
东园一点红。
ตอนนี้จะเป็นโอ้โหน่าจะเป็น EP ที่โอ้นะครับ20หรือว่า18แล้วนะครับ มีตัวจ่ายหรือเปล่า โอ้โหไม่มีตัวจ่ายได้มา40 บาท ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับ
东园一点红。
ไม่ลงเลยนะครับไม่ลงเลย
两倍
เส้นทางของมาจองภาคหนึ่งนะครับผมว่ามันไม่ค่อยภาพมันไม่ค่อยสวยเหมือนมาจองภาค2นะ แต่เวลามัน
二条。
เข้าหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็ผมว่ามันก็จ่ายเยอะอยู่นะครับมีทุนมา 15,000 นะครับก็มาดูกัน มามีตัวจ่ายหรือเปล่ามีสิ อันนี้ขออนุญาตเปิดเทอร์โบแล้วกัน อุ้ยไม่ใช่เทอร์โบอ้าว แล้วยังไง ปึ๊บ โอเค ได้ครับแค่กดหมุนไปแล้วก่อน นะครับก็ เรียบร้อยนะครับเข้าฟรีเกมนะครับ12ฟิลิปปินส์มาดูกันว่ามันจะจ่ายหรือเปล่านะครับ ถ้ามันจะจ่ายนะครับก็ถ้าได้กำไรก็เดี๋ยวพอเลย <laughs> ก็ไม่ต้อง โอ้โหนี่ครับวืดไปเลยอะ โอ้ ช่วงเล่นช่วง9 โมงนะครับ โอ้โหไม่ ได้มา900โอ้โหเลย3หมุน มีตัวจ่ายหรือเปล่า มีตัวจ่ายอยู่ แล้วยังไงต่อโอ้โห ตัวแพงไปกับเมื่อกี้นี้แล้ว ปุ๊บ 1,800โอเคนะครับดอกนี้ก็ ได้มา 2,840 นะครับก็ถือว่าเหลืออีก3หมุน เอ้ากำไร 2,000 แล้วนะครับเนี่ย
中原一点红。
มีตัวจ่ายหรือเปล่า โอ้ มีตัว อุ้ย 2,000 เอาเรื่องนะครับ ได้อยู่นะครับเนี่ย ได้อีก 2,800 นะครับ ดอกสุดท้าย ปึ้ม โอ้ตัววายไปอยู่ไกลเกินนะครับ <laughs> ได้อยู่ นะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ได้กำไรมาประมาณนะครับ 5,000 บาท เดี๋ยวขอเล่นเศษ 400 นี้แล้วกันนะครับ ให้หมดไป <laughs> โอเคครับ ก็ผมก็ได้กำไรมาประมาณ 5,000 บาทนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่อยากให้ผมเล่นเกมไหนนะครับ หรือว่า อยากให้ผมรีวิวเกมไหนนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวีดัสสวัสดีครับผม